สวัสดีครับหมอวุฒินายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศ การแช่แข็ง Sperm ถือว่าเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างมีความสำคัญในกระบวนการทำเด็กหลอดแก้ว ซึ่ง ผู้ชายบางคนในวันที่ฝ่ายหญิงทำการเก็บไข่ เขาอาจจะไม่สามารถหลั่งตัวน้ำเชื้อให้เราได้ ดังนั้นก็จะต้องมีการแช่แข็ง Sperm เก็บไว้บางส่วนนะครับผม นอกจากนั้นในฝ่ายชายบางคนที่เป็นมะเร็งนะครับ แล้วต้องไปทำการรักษา ก่อนนะครับผมซึ่งการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดหรือการฉายแสงอาจจะมีผลต่อ Sperm ของเขาก็ได้ ฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้ก็อาจจะต้องทำการแช่แข็ง Sperm เก็บไว้เผื่ออนาคตที่เขาจำเป็นต้องใช้ได้ แต่หลายคนอาจจะมองว่ากระบวนการแช่แข็ง Sperm เป็นแค่เก็บ Sperm มาแล้วเป็นกระป๋องแล้วไปแช่ไว้ในห้อง แช่แข็งแค่นั้น วันนี้หมอจะพามาดูวิธีการแช่แข็ง Sperm ว่าต้องทำยังไงนะครับผม เรามาถึงห้อง Sperm แล้วนะครับ วันนี้หมอมีนักวิทยาศาสตร์ประจำห้อง Sperm น้องฟ้านะครับผมซึ่งจะมาแนะนำหรือว่าสาธิตวิธีการแช่แข็ง Sperm ให้เราดูนะครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ น้องฟ้าครับ เวลาเราได้ Sperm ของคนไข้มาแล้วที่เราจำเป็นต้องจะแช่แข็งเนี่ยเรามีวิธีขั้นตอนยังไง แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้าง เรามาดูว่าคนไข้จะได้เห็นมันเป็นยังไงนะครับผม
ค่ะอาจารย์เริ่มจากนะคะเมื่อคนไข้ ส่ง Sperm มาที่ห้องแลบแล้วนะคะนักวิทยาศาสตร์จะรับกระปุก Sperm มาแล้วก็มาทำการปั่นล้าง ให้ Sperm สะอาดแล้วก็ได้ความเข้มข้นของ Sperm ที่เยอะพอสมควรนะคะจากนั้นเราจะมาทำการใส่น้ำยาที่ป้องกันผลึกน้ำแข็งสำหรับเซลล์ Sperm ที่จะทำการแช่แข็งนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาใส่ในสตอ นี้นะคะ
อันเล็กๆตรงนี้นะครับจะเห็นว่าสตอมันเป็นอันเล็กๆนะครับ
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้แบบแช่ในกระป๋องใหญ่ ๆ นะครับผม
ใช่ค่ะหลังจากนั้นนะคะเมื่อใส่ Sperm ลงในสตอแล้วเราก็จะทำการ ซีลปิดหัวท้ายเพื่อให้เป็นระบบปิดนะคะหรือ closed system ค่ะ เมื่อ ปิดหัวท้ายเรียบร้อยแล้วจะทำการ ใส่ในคาสเซ็ตขนาดนี้เพื่อสำหรับคนไข้1คนโดยเฉพาะค่ะแล้วก็นำไปแช่แข็งในไนโตรเจนเหลว
ดังนั้นเราก็จะมั่นใจได้ว่า อันหนึ่งเนี่ยก็ต่อคนไข้หนึ่งอัน
ใช่ค่ะ
เราไม่ปนกันแน่ๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้หมอก็ต้องขอบคุณน้องฟ้าสำหรับข้อมูล ในการแช่แข็ง Sperm ของเรานะครับผม ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่ากระบวนการแช่แข็ง Sperm นั้นมีความสำคัญ และทางศูนย์เราเนี่ยมีความพร้อมนะครับในการแช่แข็งทุกกระบวนการ และมั่นใจได้ว่า Sperm ของคนไข้แต่ละคนไม่ปนเปื้อนกันแน่ๆ มีการแยกกันมีความปลอดภัยครับผม